ครับป๊อปปูล่าคอนโดนะครับ P สอง ตึก P สอง ชั้นแปด ห้องสี่สิบสองนะครับ ดูครับผมเครื่องอำนวยความสะดวกส่วนสุขภัณฑ์ อ่าอันนี้ก็เป็นเครื่องเฟอร์นิเจอร์พร้อมเลยมีอ่าง ครับป๊อปปูล่าคอนโดนะครับ P สอง ตึก P สอง ชั้นแปด ห้องสี่สิบสองนะครับ ดูครับผมเครื่องอำนวยความสะดวกส่วนสุขภัณฑ์ อ่าอันนี้ก็เป็นเครื่องเฟอร์นิเจอร์พร้อมเลยมีอ่าง ทราบว่าในห้องนี้นะชั้นแปดห้องสี่สิบสองนั้นติด หน้าต่างด้วยนะครับ นี่ครับมีโซฟาพร้อม ให้มีโซฟาพร้อม
สะพายกระเป๋าเข้ามาก็อยู่ได้เลย
ใช่นะ อยู่ได้เลยก็ให้มีเงินนะครับ อยู่ได้เนี่ยมีของพร้อมแล้วก็เตียงพร้อมเลยนะครับ ทาสีใหม่พร้อมสวยหรู เนี่ยอันนี้ก็ติดนี่เลยฮะติดแอร์นะให้ติดอะไร ติดหน้าต่างนะ